เดี๋
สวัสดีค่ะ
ยวไปเสิร์ฟให้พ่อให้
สวัสดี <laughs> เดี๋ยวให้พี่หยองไปเสิร์ฟก่อนอ้าวสวัสดีครับน้องมินอ้าววันนี้เราพูดคุยนิดนึง
ให้น้องมิ้นสัมภาษณ์ก่อน
กับเพจพระสิ้นคิดนะครับ มาที่วัดป่าปากน้ำพระอินทร์เป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่แรกๆเลยเพราะว่ามีญาติมี
ใช่ มีหลวงอาค่ะบวชอยู่ใช่ค่ะ
อยู่ที่นี่อยู่แล้ว เพราะว่าล่าสุดเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนไปรีรัน
มิ้นมาจากไหนอะมิ้นมาจากไหน
<laughs> โอเค
เพราะพอดีหลวงอามาบวชค่ะแล้วก็สึกไปแล้วก็กลับมาบวชใหม่
เออ
อ๋อ
ยาวเลย
อ๋อมิ้นมาจากกรุงเทพ
<laughs> มา
ใช่
เออใช่แต่ว่าหมายถึงว่าที่มารู้จักที่วัดอะค่ะ
แล้วรู้จัก
จะมุกใช่ไหมเนี่ยแต่เราตามไม่ทัน
ไม่รู้เหมือนกันมุกพี่หยองเลย
อาหลวงอาไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
<laughs> โอเค
<laughs>
เอาจริงเอาจังเหลือเกิน
ขออนุญาต คือล่าสุดไปรีรันเอาคลิปแรกที่น้องมิ้นมาเจอหลวงตาคนดูเยอะมาก
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วบางคนเขาก็ยังไม่รู้จักว่าน้องมิ้น มาที่วัดน่ะนานแล้ว
อืม
ใช่ซึ่งอันนั้นก็เป็นครั้งแรกแล้วจริงๆแล้วก็เราก็ไปอ่านคอมเมนต์
อืม
อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะพี่น็อต
รู้สึกไงที่แรกน้องมิ้นรู้สึกไง
รู้สึกยังไง
รู้สึกไงบ้างตอนที่รู้จักแรกๆน้องมิ้นรู้สึกไงบ้าง
ตอนแรกเราก็ยังไม่รู้จักหลวงตาแหละก็แบบเอ้ยพระสิ้นคิดคือยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันที่มาแล้วซึ่งเราก็แบบเนี้ยมีไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
เราไม่รู้ว่าวันที่เรามาถึงอะเราจะต้องเข้าไปนั่งฟังในไลฟ์สดเลยเพราะว่าเรามาถึงดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอาจจะแบบแต่งตัวไม่เรียบร้อยอะไรอย่างงี้ก็มีแบบคอมเมนต์ใน YouTube แต่ว่าทุกคนแบบอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบ คือมาถึงก็แบบรีบเข้าไปเลยเพราะว่าจะจบไลฟ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ใช่ผมเป็นคนไปรับเอง
ใช่
โอ้โหขับรถเร่งมากเลยนะ
วันนี้
จริงเพราะว่าแบบจะหมดเวลาแล้ว
<laughs> ใช
วัน่นี้เวลามันเปลี่ยนไปจากวันนั้นถึงวันนี้น้องมิ้นก็ได้รู้จักหลวงตามาประมาณสักปีสองปี
ประมาณปี
ปีกว่าปีกว่า
หนึ่งแล้วค่ะใช่ปีนิดๆค่ะ
ที่แรกมีความรู้สึกไงเห็นคำสอนแปลกๆของท่านกับความตรงไปตรงมาของท่าน กับความเมตตาของท่านมันมีหลายมุมมากหลวงตามีหลายมุมที่ให้เราพิศวงมากนะ อย่างนั้น
อ๋อ
จริงไหมจริงไหม
ค่ะอย่าแบบเวลาการพูดหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกหรืออะไรเพราะว่าก็ปกติมันเป็นเหมือนธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่บาง
ใช่
ทีมีผู้หญิงหลายคนเขาตกใจในบางคำของหลวงตาบางคำหลวงตาจะพูดตรงไป ตรงเยอะๆๆๆมากเลยทีนี้ บางทีบางคนได้ฟังครั้งแรกอาจจะนี่หลวงตาทำไมพูดแบบนี้แบบผมพยายามอธิบายให้ทุกคนฟังนี่พระเกจิจะเป็นแบบนี้นี่คือท่านบรรลุแล้วท่านเลยแล้วท่านเป็นอริยสงฆ์แล้วเนี่ย
ค่ะ
การพูดการจาเนี่ย ท่านอยากพูดอะไรก็พูดแต่ท่านคือธรรมะทั้งหมดนะ คือธรรมะทั้งหมดแต่ทีนี้ว่า ท่านมองว่าท่านเลยผิดเลยถูกไปแล้วแต่การปฏิบัติจน
ใช่ค่ะ
แต่ท่านอยู่กับการปฏิบัติท่านพูดอะไรท่านก็ไม่ได้รู้สึกตามคำนั้น แต่ทุกอย่างมันเป็นธรรมะมันออกมาจากใจของท่าน ก็ดีใจนะ
ท่านคือแบบไม่ได้คิดอะไรถึงตรงนั้นแล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่าจริงๆแล้วที่ท่านพูดออกมามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ค่ะแต่ว่าบางคนเขาอาจจะแบบ เหมือนกับว่ายังไม่เปิดเผยหรืออะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ เหมาะสมอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ก็หลวงตามักจะบอกว่าอันนี้คำพูดของคุณเนี่ยมันเป็นความจริง
ใช่
ไม่ได้เสแสร้งไม่ได้ปรุงแต่งคำพูดที่จะมาไม่ใช่พระลิเกไม่ใช่พระที่ไม่ใช่พระแบบ
สวัสดีค่ะ
เอา
<chuckles>
ทำไม ไม่ได้ติดเลยเนี่ยไม่พูดเล่น
ใช่แล้วก็แบบเป็นคนแบบชัดเจนเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ธรรมชาติถ้าแบบทุกคนแบบ
เปิดเผยมาก
ยอม เขาเรียกว่าอะไรอะ
ลดอัตรา
อ๋อใช่แล้วก็เอาตัวตนของตัวเองออกมาจริงๆทุกคนก็ จะไม่ต้องเคอะเขินอายอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นชีวิตของสัตว์โลก
เออ
อยู่แล้วไอ้ที่คำพูดคำสอนของหลวงตาดังนั้นฟังใครจะมาตกใจอะไร ส่วนตัวพี่นะพี่ไม่ได้สนใจพี่ว่ามันเป็นคำสอนแล้วส่วนใหญ่พระที่บรรลุที่พระอริยสงฆ์จริงๆก็จะพูดอย่างนี้ส่วนใหญ่โดยที่เรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เยอะนะอย่างเราไปเราไม่ใช่มีมาแค่วัดเดียวเราไปหลายวัดเราทำบุญหลายวัดทำทั่วไป แล้ว
ใช่
ทั้งนั้นทั้งนี้เราจะเจอของจริงบ้างของปลอมบ้างอะไรก็แล้วแต่ของหลอกลวงอะไรก็แล้วแต่แต่ที่จิตมันอยู่ที่จิตเราไงจิตเราเมื่อจิตเรา มุ่งมั่น ทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยกุศลผลบุญมันก็จะอยู่กับเราแต่ว่าคน
ใช่ค่ะ
ท่านปฏิบัติไม่ดีบาปก็จะไปอยู่กับท่านอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนี้ แต่ที่เราเห็นเนี่ยของแท้แน่นอน รู้สึกชอบอ่ะที่ชอบมากๆที่มีความสุขมากกับ4 คืน 5 วันของพี่วันครั้งเนี้ย
<laughs>
อ๋อมา4วันแล้วเหรอคะ
4 วัน 5 คืน
โอ้
4 คืน
เฮ้ย
5 วัน
พี่หยองนี่ลงหลวงตาแล้วนะถึงมาเนี่ย
อา
ที่แรกเฉยๆจะพูดเป็นครั้งที่สามจะพูดเป็นครั้งที่สามนะ
เออ เออ
ลูก น้องในคณะบอกว่าพี่ผมอยากไปหาหลวง คือวันเวลาว่างเราจะพาลูกน้องไปทำบุญหลายๆวัดไปหลายๆวัดไปเขาค้อบ้างไปลพบุรีบ้างอะไรเงี้ย มีวันหนึ่งลูกน้องบอกว่าพี่ผมอยากไปไหว้พระองค์นี้มากเลย อันนี้ย้อนไปประมาณ 7-8
สี
ค่ะ
เดือนที่แล้ว
ก็เลย
หลวงพ่ออยู่อุบลเขาเรียกว่าพระสิ้นคิด
อืม
พี่เข้าไปดูพี่เข้าไปฟังดูนะอะไรเงี้ย ก็ไปเข้าไปฟังดู เสร็จทุกวันหนึ่งก็ วันหนึ่งเฮ้ยเราเห็นพี่ชูศรี เฮ้ยพี่ชูศรีมาเดินอยู่กับหลวงตาเว้ย
อ๋อคือรู้จักจากลูกน้องดูไลฟ์สดอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ลูกน้องมาบอกให้ดู
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวสักวันนึงกูจะพามึงไป แต่วันเวลามันไม่ใช่ วันนั้นพี่บวชนาคมาแล้วพี่ก็นอนไปบวชนาคเช้าแล้วมานอนตอนบ่ายลูกน้องมากัน 3-4 คนพี่ไปเขาใหญ่พี่หลวงตามาเขาใหญ่ เอ้าเหรอเราก็ไม่อยากไปใจนะ
อืม
ใจบาปมากเลย
รอบล่าสุดเนี่ยเหรอคะ
และ
ใช่ไหมคะ
รอบก่อนหน้าเนี้ย
อ๋อก่อนหน้านี้
ประมาณเดือน 2 เดือนที่แล้วเนี่ย เดือนกว่าๆเองไป
ตอนที่ไปไอ้เขาใหญ่รอบก่อนนะไม่ใช่รอบล่าสุด
รอบก่อนไม่ใช่รอบที่ผ่านมาไม่ใช่รอบที่ผ่านมาแต่ว่า
โอเค ประมาณเดือนมีนา เปล่าน่าจะใช่
หลังนั้นหน่อยนึง ท่านไปอ่ะ พี่ไปเถอะห่างบ้านเรา90 โลเอง เราก็ไม่อยากขัดลูกน้องว่ามันขอมานานแล้วไปก็ไปเราก็ลุกล้างหน้าแต่งตัวเดินไป ขับรถไปก็ไปถึง เราบอกพี่ตีปักหมุดให้หน่อย พี่ตีก็ปักหมุดให้พอไปถึงปุ๊บกูบอกหลวงตาแล้วหลวงตารู้ว่ามึงจะมาครั้งนี้ คอยดูนะวันนี้หลวงตาไม่ไลฟ์สดหรอก เพราะหลวงตาเขาอยากคุยกับมึงเหมือนกัน อันนี้ก็ ปรากฏว่าเราก็นั่งอยู่นี่เขาบอกว่าเฮ้ยโอ้ยฝั่งนู้นดังจังวะ
<laughs>
ฝั่งนู้นเสียงดัง แล้วก็บอกว่าเฮ้ย หลวงตานั่งรอ
ค่ะ
เรายืนกินข้าวอย่างเงี้ยแต่กุฏิมันจะชันๆอย่างเงี้ยเรายัง ตีบอกไอ้หยองมึงเห็นว่าหลวงตานั่งรอมึงแล้ว รีบวางกินข้าวกินน้ำแล้ววิ่งไปกราบ เพราะนั้นหลวงตา คุยกับหลวงตามีความสุขมาก คุยตั้งแต่ประมาณ 2 ทุ่มจนเที่ยงคืนกว่า
อืม
สนุกแล้วหลวงตาพูดความเป็นจริงมันแล้วลูกน้องพี่ไอ้คนที่มันข้างใครอ่ะ มันก็เข้าไปนวดขาคุย มันยิ่งไปกว่านั้นไงเรามีปัญหาเรื่องเงินกันมา แบบลูกน้องมันไปพลาดไปเป็นเหมือนไปโดนเขาหลอกในธุรกิจที่เราทำกันอยู่อ่ะ มันไปโดนเขาหลอก 30,000 30,000แล้วเงินศูนย์ไงแล้วก็บอกพวกทำงานโง่กันมากก็ด่ากันไปสอนมันไปบนรถอ่ะ คุยกับหลวงตาประมาณ5 นาทีหลวงตาก็มองหน้า ไอ้ตีเอาตังค์ให้หยองดิ เราก็ไม่ได้นับหรอกรอดตายแล้วพวกมึงเราก็ฝึกอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้ว รอดตายแล้วพวกมึง เราก็นั่งมองนั่งอะไรว่าพระอะไรให้ตังค์คนวะ
อืม <chuckles>
พระอะไรให้ตังค์คนอ่ะ ตอนนั้นเราก็ตามหลวงตาตามหลวงตามาพอกลับมาพอคุยหลวงตาเสร็จกลับมาเงินที่หลวงตาให้มา 33,000เคลียร์ปัญหาจบทุกเรื่องราวก็ตามไปบ้านพี่สามารถบ้านพี่สามารถเราไปสังเกตว่าหลวงตานี่ให้ทานจริงๆนะหนู หลวงตาเนี่ยรับขวาให้ซ้ายเลยนะรับซ้ายให้ขวาเลยนะ ท่านไม่มีฉะนั้นไอ้ที่ปัญหาที่เราเจอกันอยู่ที่หลวงตาเจอโจมตีนู่นนี่นั่นอยู่เนี่ยมันเกิดจากความริษยาเราจะเห็นว่าสังคมพระอันนี้จำเป็นขอพูดหน่อยนะไม่ผมไม่ได้ว่าใครนะครับคือหลวงตานี่บริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วก็มันเกิดจากการริษยาหรือไม่ ผมคิดว่ามันมีแต่สังคมมนุษย์ทั่วไปแต่สังคมพระก็มีเหรอก็มีเหรอฉะนั้นแล้วมาเถอะครับ มาส่งคนมาตรวจสอบส่งคนมาดูหลวงตาหลวงตาไม่มีบัญชีรถทุกคันไม่ใช่ชื่อหลวงตามีแต่ญาติโยมมาถวายให้แล้วลูกศิษย์หลวงตา คือหลวงตาไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ
เห็นนะฉะนั้นแล้ววันนี้อยากอัดอั้นตันใจอะเนาะขอหน่อยหนึ่ง มันเมื่อวานไปฟังมาแล้ว ผมเห็นพระ หน้าเจียนผมเห็นพระ ที่พยายามจะโกหกพยายามจะบิดเบือนอย่างเงี้ยผมรับไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ แต่ผมไม่ได้ว่าใครนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย สำนักสงฆ์จะต้อง มีคุณภาพมากกว่านี้เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดอุบลนะครับพิจารณาดีแต่ถ้าสงสัยอะไรมาได้เลยครับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
เมื่อเช้าหลวงตามา โอ้เพิ่งเห็นหลวงตา
อ๋อใช่
โอ้เพิ่งนึกว่าหลวงตามา
หนูคุย
เอาต่อต่อ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ
เห็น
ว่าเป็นเสียงเดียวกัน
เราได้เห็นคือแบบว่าเราเพิ่งจะรู้จักหลวงตาไม่นานแต่ว่าการกระทำของหลวงตาที่เราได้เจอเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าประจักษ์แก่ใจของเราใช่ไหมคะพี่
ประจักษ์มาก
ใช่ค่ะก็คือจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบ ท่านมีความเมตตาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าแบบ ใครที่ยังแบบ ขุ่นข้องหมองใจแบบมองท่านเป็นอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มาสัมผัสจริงๆที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ค่ะเดินทางมาได้เลย
เอา เมื่อกี้หนูเห็นนะ ปัจจัยที่หลวงตารับมานะ น่ะเห็นคนแก่คนเฒ่านั่งกินกาแฟอยู่ไหม หลวงตาไปวางนั้นหมดเลยนะ เอาไว้จ่ายค่ากาแฟกัน อย่างวันนั้นไป บุญทลิกใช่ไหม บุญทลิก ที่ไปก็ไปตามหลวงตาเนี่ยไปตามหลวงตาว่า ไปบริการไป ปรากฏว่า ในช่วงที่เดินบิณฑบาต
ค่ะ
มียายคนนึงมียายแก่ๆคนหนึ่งแกนั่งกับพื้นเลยนั่งกับพื้นแกไม่มีอะไรมาใส่บาตรเลยแกนั่งแต่ตัว แล้วทีนี้เสื้อผ้าแกก็เก่าๆหลวงตาก็เอาของในบาตรเนี่ยออกวางกองไว้ข้างหน้าแกแล้วพระทุกองค์ทำหมด
อืม
พระทุกองค์ทำหมดเลย
ค่ะ
แล้วกองแบบเป็นกองเลยกว่าจะเสร็จกว่าจะจบพระ พอกลับมาเราก็บอกยายเอากลับยังไงเดี๋ยวผมช่วยไหมอะไรเงี้ยเราก็เหมือนเราหลวงตาเมตตาคือจิตเราก็เมตตาเราก็สงสารอยู่เราเห็นนะเราก็เป็นชาวบ้านทั่วไปอาจจะแกอาจจะไม่มีลูกหลานเลี้ยงอะไรก็เราก็คิดของเราไป
อายุ89
ใช่
ได้
ก็บอกว่ายายเดี๋ยวผมเฝ้าให้ไปหาถุงมาใส่ แกก็ไปหาถุงมาใส่แล้วก็เอากลับบ้าน เราก็คนว่าจะให้ตังค์ยายสัก100 200ปรากฏว่าเรารีบไม่ได้พกตังค์ไป
แต่วันนั้นก็มีคนเอาตังค์ให้อยู่
โอเคก็ถือว่าที่เมตตามากอะหลวงตาเมตตาสูงมากเมตตาแบบ
แล้วก็มีคนไปช่วยอยู่ ไฟฟ้าใส่บาตรเข้ามา 200 บาทอนุโมทนา
จิตของท่าน ท่าน ว่างเปล่า ในตัวตนของท่านท่านไม่ได้แอบไม่ได้หมกเม็ดอะไรไว้เลยทุกอย่าง หลวงตาเขาเรียกว่าให้ทานหมด หนูคุยบ้างหนูรู้มาก่อน ที่มาที่หลัง
<chuckles>
หนูความรู้สึกของหนูนั่นแหละพูดไปคุยไป
อ้าวน้องมิ้นนี่อยู่มาปีกว่าละ
ค่ะ
เป็นยังไงตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ที่เห็น ท่านหลวงตา แล้วก็เห็นพระในวัดชีในวัดผู้คนต่างๆเป็นยังไงบ้างตั้งแต่วันนั้นมา
ก็ที่วัดก็คืออบอุ่นมาตั้งแต่วันแรกที่แบบหนูได้เดินทางมาอะไรอย่างงี้แล้วก็มาทุกครั้งก็ทุกคนก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็ทั้งพระแม่ชีก็คือมีแต่ความรู้สึกดีๆให้รวมถึงพี่ๆสังฆารีทุกคนอะไรอย่างงี้ก็คือจำน้องมิ้นได้เออแต่อย่างเราอะ เราบางทีก็ยังจำชื่อแม่ชีได้ไม่หมดทุกองค์พระก็ไม่ได้แบบทั้งหมดอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่า
จะจำยังไงไหว200กว่าองค์หนู
สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือพระแม่ชีเพิ่ม
ใช่ถูกต้อง
แม่ชีเท่าไหร่นะแม่ชีจันตอนนี้ โอ้ 260แล้วนะ
จะ 300แล้วนะ
วนมาอีกแล้วใช่ไหมคะวนแบบ ที่ศาลาก็คือจะนั่ง
ตอนหนูมาใหม่ๆยังไม่เยอะใช่ไหม
ไม่แน่ยังไม่ได้ต่อเพิ่มยังไม่ได้ต่อเติมเพิ่ม <chuckles> แล้วก็คือหนูก็มาในช่วงที่แบบมีช่วงต่อเติมแล้วก็วนขึ้นมาแล้วด้วย
ตอนนี้ได้แยกไปฉันอีกจุดหนึ่งแล้ว
ใช่ไหม
ต้องแยกแล้วฮะต้องแยกแล้วเพราะว่ามันรวมไม่ไหว
ต้องแยกศาลามันล้น
และพระก็เต็มแล้วด้วยใช่เปล่าคะตรงนั้น
ใช่ก็คือล้นพระก็
กว่าจะจัดนะ
อืม
แยกไปฉันส่วนเกินไม่ใช่ส่วนเกินหรอกไอ้ที่มันไม่พอ
ค่ะ
ต้องแยกกันฉันเพราะว่าเอาไปไว้ในหอฉันอย่างเดียวไม่พอ
ใช่ใช่
แน่นตึ๊บไปหมดแล้ว
ใช
โอ้โหงานห่นักหลวงตามากศาลานี่3 ครั้งแล้วขยายอ่ะ
หลวงตาบอกว่าแบบเฮ้ยต้องทุบส้วมหรือเปล่านะยังไงดีเออ
ต้องไป
แต่ว่า
ใช่เพราะว่าล้นมาก
พี่ว่าถ้าจะขยายน่าจะขยายด้านข้างนะที่ไม่รู้นะ
อืม
แต่
มันแคบไหมมันแคบแล้วไง
ใช่ต้องทำเพิ่มแหละ
มันยาวตอนนี้มันยาวแคบ
ค่ะ
แต่เราสังเกตอย่างหนึ่งอะ
มันจะต้องกว้างด้วย
อย่างหนึ่งที่พี่ชอบชอบ ในนั้นน่ะเหมือนพระหายตัวนะหลังจากฉันข้าวเหมือนแม่ชี เราไปวัดไหนเราจะเห็นพระเดินเพ่นพ่านแม่ชีเดินเพ่นพ่าน
อ๋อทุกคน
แต่ที่เนี่ย เงียบหายไปเลย
แยกกลับไปที่กุฏิไปภาวนา
ไปที่กุฏไปกุฏใครกุฏมันไปกรรมฐาน
ใช่ค่ะ
โอ้พี่
เหมือนพระหายตัว
ก็ฉันข้าวเสร็จก็ต้องกลับไปเดินมาร์กไง
แต่พอเสร็จปุ๊บ
โอ้โห
ไม่มีต้น คือต้นไม้ <coughs> ไม่โดนตัดเลยนะ ไม่มีโดนตัดเลยนะต้นไม้สักต้นไม่ตัดเลยนะต้นไม้หนาแน่นเหมือนเดิม
ตอนนี้กำลังปลูกเพิ่ม
มองขึ้นไปบนเขาน่ะที่กุฏิเป็นร้อยๆหลัง200หลัง300หลังเนี่ยเรามองไม่เห็นกุฏินะ
อืม
มันก็มองเป็นป่าเป็นเขาธรรมดา
ใช่ค่ะ แต่ก็คืออบอุ่นทุกครั้งที่มาค่ะ
โอเค
ใช่
แล้ว น้องมิ้นยังไม่กินไข่ลวกหมดบอก
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวพี่กินไข่ลวก
ฝากผลงานไหมคะพี่
ตอนนี้ละครเพิ่งจบไปค่ะก็ใช่ ก็ช่วงเย็นดั่งฟ้าสิ้นตะวันค่ะใช่ช่วงนี้ก็ยังหนูยังไม่ได้เปิดกล้องก็เลยหาเวลาว่างมาหาหลวงตาใช่
รีบมาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ <chuckles>
น้องมิ้นถ่ายละครเรื่องอะไรอยู่ช่องไหน
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล้องใช่ค่ะอยู่ช่อง7ก็ฝากผลงานได้ที่ช่อง
อ๋อ